สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนินนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ How to แต่งหน้าในลุคนี้ของ Wendy กันค่ะ เป็นลุคใน MV เพลง Feel My Rhythm ของ Red Velvet นะคะ เป็นเมคอัพโทนส้มค่ะ อันนี้เราจะแต่งสีผิวให้ดูอมชมพูนิดนึงนะคะ ให้สีคล้ายๆกันใน MV เนาะ Finish Look จะมีสีธรรมชาติให้ดูอีกทีนึงนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาลงรองพื้นกันก่อนค่ะ วันนี้ใช้รองพื้นของ innisfree นะคะ ตัวนี้เขาจะมีหลายรุ่นนะคะ แต่ว่า สามจุดสาม เขาก็จะมีความหนานิดนึงค่ะ เหมาะกับคนที่มีสิวเล็กๆน้อยๆ หรือว่ารอยสิวแบบนุ่นนะคะ นุ่นรู้สึกว่าพอทาแล้วหน้าก็จะมีความวาวโกแบบสาวเกาหลีมากๆค่ะ แต่ว่าให้การปกปิดที่ดีระดับหนึ่งนะคะ ก็จะเน้นทาให้แบบเนียนๆมากๆช่วงร่องจมูกนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เขาตกร่องนะคะ เก็บรอยสิวให้เรียบร้อยด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ใช้ร่วมกับแปรงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว tap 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 ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆแต้มไปนะคะ เพื่อให้แบบงานผิวเขาสวยค่ะ จากนั้นก็ลงแป้งบางๆนะคะ วันนี้ใช้สีจันทร์ค่ะ ก็จะใช้ร่วมกับแปรงค่ะ แค่ทาให้แบบความวาวของรองพื้นเขาลดลงนิดนึงนะคะ ยังเห็นความวาวบนผิวอยู่ แล้วก็ shading ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะคะ เฉดเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้ดูเข้มดูโป๊ะนะคะ เป็นแบบสไตล์เกาหลีมากๆเนาะค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่นุ่นแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เฉดง่ายค่ะ แล้วก็ราคาดีด้วย พอยเมคอัพจะใช้เป็นสีส้มนะคะ เราก็ลงที่สีส้มอ่อนก่อน ตอนนี้ก็จะใช้สีส้มปัดไปแบบตรงกลางแก้มเลยนะคะ ยาวออกไปด้านข้างเนาะ แล้วก็ทาเป็นสีพื้นของเปลือกตาด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้สีส้มที่เข้มขึ้นมานะคะ ใช้นิ้วในการลงค่ะ เพื่อให้สีแบบดูชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ปัดตรงหน้าแก้มนะคะ เพิ่มมิติอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าในลุคเนี่ยเขาจะปัดหน้าแก้มให้ดูเข้มกว่าด้านข้างๆนะคะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลค่ะ ทำเป็น dolly eye ปลอมนะคะทุกคน ก็ก้มหน้านิดนึงเพื่อให้แบบ dolly eye เราโผล่นะคะ ก็เกลี่ยๆนะคะ นี่ยิ้มอารมณ์จอนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้แบบ dolly eye มันโผล่ออกมาเยอะๆหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีน้ำตาลกลางนะคะ ทาบริเวณชิดโคนขนตาล่างค่ะ แล้วก็เชื่อมกับหางตานะคะ เชื่อมกับสีส้มด้านบนค่ะ แล้วก็มาวอลแวร์กันต่อที่ dolly eye นะคะ ใช้สีขาวค่ะในการลงตรงกลางนะคะ เพื่อให้ dolly eye มันดูป๊อปออกมา ใช้ไฮไลท์นะคะ เป็นแบบสีแชมเปญอ่อนๆนะคะ ทาเข้าไปอีกนะคะ ให้มันดูเด่นชัด แต่ว่าไม่ได้เด่นชัดมาก เพราะเราจะไม่ได้ใช้ glitter เม็ดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่ามี dolly eye มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้เจลไลเนอร์สีน้ำตาลค่ะ คู่กับแปรงหัวปลายเฉียงแบบนี้นะคะ ก็ลากหางตาออกมาก่อนประมาณนี้ค่ะ พอได้ความยาวที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บให้ชิดโคนค่ะ ตั้งแต่หัวตาไปจนถึงปลายตานะคะ ก็พยายามให้มันชิดๆค่ะ ตาก็จะคมขึ้นแบบฟุ้งๆนะคะ เพราะสไตล์เกาหลีเขาก็จะไม่ได้แต่งให้แบบเส้นมันคมชัดมากเนาะ เราก็เลยไม่ได้เลือกใช้แบบเมจิกหรือแบบปากกาอย่างอื่นนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ช่วงนี้เกาหลีเขาฮิตขนตาแบบเรียงเส้นเดี่ยวนะคะ ซึ่งมาสคาร่าตัวนี้มันทำได้ ถ้าเราปัดไปเรื่อยๆ ทุกคนขนตามันจะจับช่อเองนะคะ หรือว่าใครสะดวกแบบติดขนตาปลอมก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้นุ่นแต่ง feel เป็น everyday look นะคะ ก็แค่นี้ก็คือเพียงพอแล้วค่ะ นี่ขนตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นมาลงลิปกันค่ะ นี่จะใช้ลิปสีส้มที่เป็นสีส้มจริงๆนะคะ ใน เอ็ม วี อาจจะอ่อนกว่านี้หน่อย แต่ว่านุ่นมีสีส้มแบบเนี้ยแค่โทนเดียวนะคะ ก็เลยใช้วิธีการเกลี่ยเอาเนาะ ให้มันแบบไล่สีกันนะคะ ตรงด้านนอกเราก็จะเกลี่ยให้เขาบางๆ สีแบบอ่อนลงนะคะ ทาคิ้วนะคะ วันนี้ใช้ของ บี วาย ค่ะ เพิ่มหางให้กับคิ้วเรานิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้แปรงปัดๆนะคะ ไม่ได้ทำเชฟคิ้วใหม่นะคะ ให้มันดูกลืนกับคิ้วธรรมชาติเราไป แล้วก็ย้อมสีคิ้วอีกเล็กน้อยค่ะ ให้มันกลืนกันนะคะ ให้แบบดูละมุนละมุนเนาะ จากนั้นก็ไฮไลท์ตรงจุดที่เราอยากให้เด่นนะคะ วันนี้อยากให้จมูกเด่นก็ตรงกลางจมูกแล้วก็ปลายจมูกและคางอีกนิดๆค่ะ อันนี้แถมทำผมให้ด้วยนะคะ เพราะว่าผมเวนดี้เขาจะเป็นแบบ S curl นะคะ เราก็ลอนตรงช่วงบนหูก่อนนะคะ แล้วก็ถัดลงมาแล้วก็คว่ำเครื่องนะคะ ให้มันหงายออกแบบนี้ก็จะได้เป็นแบบ S curl นะคะ นี่ก็จะกระดกออกมา จากนั้นก็เก็บปลายนะคะ ด้วยการม้วนแบบนี้ อันนี้นุ่นทำเพื่อถ่ายรูปนะคะ นี่แล้วก็ม้วนผมด้านหลัง เฉพาะปลายอีกนิดหน่อยค่ะ ก็ไกด์ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เป็นลุคแบบนี้นะคะ เป็นเมคอัพโทนส้มค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็คราวหน้าถ้ามีลุคไหนที่นุ่นอยากแต่งอีกจะมาแต่งให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย